ตื่นมาคุย
ในเว็บไซต์ออนไลน์ไทยรัฐสำหรับแม่เล็กแล้วก็คุณตั๊ก
ครับ
บงกช จะยังไงรู้ไหมจะเซอร์ไพรส์คุณแม่อีกแล้ว
คือ
ทำไมคุณ
โดยการเซ็นเช็ค
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
เมื่อสงกรานต์เพิ่งให้ไปนี่
ถูกเพิ่งได้ไป50
เท่าไหร่
ล้าน
โอ้โห
นี่จะให้อีกแล้ว
50 ล้านฉันโทรไปถามคุณนายเล็กมาแล้ว
ว่าไงจ๊ะ
ว่ายังไงบ้าง
นางเอาไปทำอะไรมาบ้าง
อ่า
นางไปสร้างโบสถ์มา2
อืม
หลัง
อ
ครับ
นางไปสร้างวิสำนักวิปัสสนานางเอาเงินไปทำบุญไปหลายสิบล้าน
ืม
อ่า
หลายสิบล้านแล้วจริง
ครับ
เนี่ยจะแจกอีกแล้วจะแจกอีกแล้วถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าจะเซ็นเช็คเท่าไหร่
ๆนะฮะ อ๋อเหรอ
อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน
คือทีมงานปุ๊บเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะตอนที่ตั๊กให้เงินแม่เพราะว่าตั๊กบอกว่าอยากได้ของขวัญวันเกิดคุณนายเล็ก
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมแต่คุณนายเล็กก็ปฏิเสธเพราะว่าได้จากตั๊กมาตั้งตอนนี้เข้ากับเป็นก้อนถ้าสมมติได้อีกตรงเนี้ยเป็นก้อนที่3แล้ว
อ
ก้อนืแรกที่คุณนายเล็กได้เนี่ย
ม
คือสินสอดทองมั่นทั้งหมด
โอ้โหกี่บาทรวมๆแล้วตอนนี้
อือหือ
สินสอดทองมั่นรู้สึกจะเยอะอยู่นะเป็นสิบสิบล้านเนี่ยคุณนายเล็กได้ไปฟาดเป็นรอบหนึ่งแล้วนึกออกไหม
ครับ
รอบสองก็ตอนสงกรานต์เนี่ยแหละคุณนายเล็กได้ไปอีก50 ล้าน
อือหือ
รอบสามคุณนายเล็กจะได้อีกแล้ว
เนี่ยแหละเท่าไหร่ไม่รู้
เห็นเจ๊เล่าให้ฟังบอกคุณนายเล็กคือไม่ได้อยากได้เงินใช่ไหมที่เขาพูด
กูว่าอยาก ไม่มีใครไม่อยากหรอกอยาก
ก็เขาบอกเขารักลูกไม่ต้องการหรอกเงินอะไร
ไม่มีคุณนายเล็กก็
เอา
ชอบอยู่เงินน่ะ
จริงเหรอน้ำพริกไม่ทำแล้ว
เมื่อก่อนก็ชวนเล่นป๊อกเด้งอยู่ ชอบ
ไปดูดวงไม่ได้ป๊อกเด้ง
ฮะ
ป๊อกเด้งเหรอ
แต่คุณนายเล็กจริงๆคุณนายเล็กนางเลิศจริงๆ
ยังไงครับ
อืม
แจ็คเชื่อว่าฉันต้องไปหาพระองค์ที่คุณนายเล็กพาฉันไปก่อนที่ตั๊กจะรวยแล้ว
ยังไม่ได้ไปอีกเหรอ
จริงเหรอ
พี่ย่าจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่ไปเชื่อไหม
คุณบุญชัยเซ็นเช็คให้คุณตั๊กเพราะพระองค์นี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอดวง
อันนี้ไม่รู้เรื่องใช่ไหมที่ฉันเคยเล่าฉันเคยเล่าในรายการ
ไม่รู้ไม่เคยเล่าสักหน่อย
เมื่อตอนนู้นตอนที่ไอ้ตั๊กกำลัง
ลืมไปแล้วสิแจ็ค
ตอนที่ตั๊กกำลังจะตกอ่ะ
อืม
ครับ
คือตอนนั้นตั๊กคือตัวอ้วนไม่มีงานมีแต่ข่าวเสียๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีงานตั๊กก็มาเล่นละครอยู่ที่มีเดียสตูดิโอ
อืม ครับ
ใช่ไหมรู้สึกจะเป็นเรื่องช่องเรื่องเนี้ย ก็เจอกับฉันทุกวัน
อืม
อืม
บอกปุ๊บคุณนายแม่โอ้ยอีมดดำโอ้ยอย่าเรียกมีสิคุณมดดำเพราะเป็นพิธีกรต้องเรียกคุณมดดำ
อืม
ไปกับฉันไปไหนอ่ะไปดูหมอกัน
เออ
เป็นพระศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่า
ไปดูปุ๊บฉันบอกโอเคถ้าเดี๋ยวฉันสั่งตั๊กทะแหลดตั๊กทะแหลดคือช่างแต่งหน้าฉันเนี่ยให้ตั๊กทะแหลดไปดูก่อนตั๊กทะแหลดกลับมาปุ๊บบอกว่าเนี่ย
เออ
พระเขาดูมาเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวภายในปีนี้ปีหน้าเนี่ย เดี๋ยวคุณนายตั๊ก บงกชเนี่ย
ครับ
จะมีเงินพันล้าน
อืม
ส่วนคุณนายแม่เล็กเนี่ย จะมีเงินเป็นหลักร้อยล้าน
โอ้โห
อืม
ฉันก็บอกฉันไม่ไปแล้วพระองค์นี้เลอะเทอะดารากว่าจะมีเงินเป็นพันล้านเนี่ย
อืม
อ้ำพัชราภายังมีมันไม่รู้จะถึงหรือยังพันล้านถูกต้องไหม
เออก็ต้องทำงานสิ
ดาราจะไปทำยังไงให้มีพันล้านส่วนคุณนายเล็กจะต้อง100
อืม
ล้านเนี่ยจะต้องทำน้ำพริกนี่ตั้งแต่อู้ตื่นมาก็ตำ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 ดึกก็ตำตำตำนอนก็ต้องตำกว่ามันจะได้100
อืม
ล้าน
ตำยังไงท่าตำยังไงนะ
ตำปั๊บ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 อย่างงี้ตำน้ำพริกตำน้ำพริก
โอ้โห น่ากลัวมากท่าตำเจ๊เลยโอ้
เธอเชื่อไหม
ว่า
หลังจากนั้นอีกไม่ถึง 4-5 เดือน
เออ
คุณนายเล็กก็มีอ่ะ
โอ้โห
เออ
คุณนายเล็กเลยได้เงินจากลูกเท่าไหร่ก็เอาไปถมหมดเลยไงพี่ย่าไปสร้างโบสถ์ไปสร้างเมรุ
ยังไงล่ะ อืม
อุ้ยทำเยอะเกินเปล่า
ไป จากวัดที่แบบว่าเป็นแค่วัดในป่าคุณนายเล็กสร้างหมดทั้งวัดเลยนะจนฉันเตือนคุณนายเล็กว่าไงรู้ไหม เดี๋ยวตายละ
อ้าวไปแช่งเขาทำไมอ่ะ
เอา
อ้าวเวลาทำบุญเขาไม่ให้ทำบุญใหญ่คนเดียว
อื
อ๋อไม่ดี
ม
ต้องห้ามทำให้เสร็จ
เออ
เหมือนโอเคกูรู้ไม่ใช่กูรู้ฉันรู้อีมดดาไม่ต้องมาบอกฉันนางบอกนางสร้างโบสถ์อย่างเงี้ยนางก็ยังไม่หล่อพระ
อ่า
นึกออกไหมนางก็ยังไม่หล่อเดี๋ยวหล่อพระเดี๋ยวให้คนให้มาช่วยกันสมมตินาง
อ๋อ
อืม
สร้างเป็นนางก็บอกยังไม่ได้ใส่เตาแต่ก็คือสร้างไว้ก่อน
คือถ้าสร้างใหญ่มากไม่ดี
อืม
เขาบอกว่าบุญ
อันนี้เป็นความเชื่อใช่ไหมเป็นความเชื่อเฉยๆ
มันเป็นความเชื่อมันจะหมดกรรมเร็วเพราะเหมือน
อ๋อ
อืม
แบบว่าเหมือนแบบบุญมันใหญ่เกินกว่
อืม
แต่เขาเล่นโป๊กเด้งด้วยก็คงเจ้ากันแหละ
า ตอนนี้นางคงไม่เล่นแล้วมั้งเมื่อก่อนฉันโกงเงินนางบ่อยอยู่
เกี่ยวไหมเนี่ย
เหรอ
นึกออกไหม
<laughs>
ในที่สุดแล้วคุณนายมีคนก็ไปถามคุณนายเล็ก
ว่า
ว่าโอ้โหได้เงินเยอะขนาดเนี้ยจะเป็นยังไงคุณนายเล็กก็บอกว่า50 ล้านนางได้แล้วถูกต้องไหม
อืม
นางทำบุญหมดไปประมาณสัก10 กว่าแล้ว
อืม
10 กว่าเนี่ยนางหมดไปแล้วคราวเนี้ย
ครับ
ที่นางจะได้ใหม่เนี่ยคนก็ถามเอ๊ะ คุณนายเล็กจะเอาหรือเปล่าไม่น่าจะไปถามนางว่านางจะเอาหรือเปล่า
อืม
นางเอาอยู่แล้วนางงกจะ
นี่
คุณบุญชัย
ตาย
ก็
เซ็นเช็คให้50 ล้าน
แต่ประเด็นจะไปเอาเงินผัวมาให้แม่เยอะขนาดนั้นน่ะจะเป็นยังไง
นี่
คุณเห็นอย่างนี้นี่
ฮะ
พี่เป๊กดูอยู่โอ้โถพี่ย่าเลขบัญชีเตรียมตัว
โอ้โหจ้ะไม่ได้หรอก
คือ
อ้าวจริงเหรอ
<laughs>
คุณรู้ไหมว่าหลายๆคนบอกเนี่ยไปเอาเงินผัวมาให้แม่เยอะขนาดนี้จะทำยังไง
ว่า
คุณบุญชัยเคยถามตั๊ก
ครับ
ว่าเงินก้อนนี้เขาให้ตั๊ก
แล้ว
ตั๊กจะเอาไปทำอะไรตั๊กบอกให้แม่ให้หมด
อืม
เขา
ผมถามตรง ถ้าสมมติคุณบุญชัยชอบเจ๊เอาไหม
ฮะ
สมมตินะสมมติถ้าคุณบุญชัยไม่ได้คบกับพี่ตั๊กไงถ้าคุณบุญชัยชอบเจ๊
เขาเป็นเพื่อนพ่อกูนะ
ไม่เจ๊เอาไหมล่ะสมมติเขามีเงินอะ
ฮะ คำถามของการเป็นพิธีกรเนี่ยบางทีมันจะต้องมีสตินึกออกไหมบางทีคือ
เนี่ยอันนี้บางทีเราก็ บอกไปก็คือถ้าไม่ดีก็ว่ากันไปสอนกันไป
แล้วดูเขาอยากจะได้พิพิธภัณฑ์ช้างไปไว้ที่บ้านหรือยังไงฮะต้องคิดต้องมีสติ
นี่เรามาถามอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ ว่า
อะอย่างแจ็คอะเคยให้แม่ขนาดนี้ไหม
ก็เคยให้เยอะครับเป็นหลักได้บ้านได้รถมีทุกอย่างให้แม่หมดเป็นล้านนะครับ
อะไรเมื่อวานเพิ่งบอกอยู่อะเอาแม่ไปไว้บ้านบางแคเมื่อวานจีบสาวไงสาวมา
ไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มีให้แม่หมดครับเพราะว่า
เออดี
อันนี้มันให้แม่
ใช่เพราะว่าคือการให้แม่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้บุญจริงๆแล้วคนมองลุกผมเงี้ยมาทำรายการเป็นเด็กก้าวร้าวหรืออะไรเงี้ย
อืม
จริงครับ
อะไรจริง
ก็ผมเป็นงั้นไง
<laughs>
<laughs> ผมไม่ได้เถียงกันเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีความกตัญญูผมว่ามันเป็นบุญที่เสริมส่งสุดแล้วครับผมมีไอดอลเป็นคนหนึ่ง
อืม
ใช่
ใคร
เจโมดำครับ
ทำไม
ก็คือ
ฉันทุกวันนี้ฉันขอเงินพ่อ
เอาเหรอ
ฉันไม่พอหาไม่พอใช้
เวอร์เจ๊
จริงๆจริงๆทำบุญก็ส่วน
เอาเหรอ แต่เจ๊ชอบทำบุญนะ
ทำบุญให้เด็ก
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญให้เด็ก
ก็ทำบุญส่วนทำบุญแต่แบบว่าถึงเวลาปุ๊บก็แบบฉันเป็นคนไม่ซื้อของใหญ่เองอ่ะ
เออ แต่แม่เป็นคนรักผมอยู่แล้วแม่ผมเนี่ยรักตั้งแต่ตอนแฟนฉันเลยแหละผมทำงานตอนนั้นกำลังขับรถกลับต่างจังหวัดไปหาแม่แม่ก็โทรแจ็ค อยู่ไหนอะลูก เราใกล้ถึงแล้วแม่แม่ก็พูดมาคำหนึ่งอะเนาะ
ว่าคงจะซึ้งหน้าดู
ดูแลเช็คดีๆนะลูกนะ
<laughs> ไม่ใช่ดูแลตัวเองใช่ไหม
โห คือแบบไม่ถามสุขภาพอะไรเราเลย ดูแลเช็คดีๆลูกเดี๋ยวมันหาย
อีแจงอีบ้า อีบ้าจริงเหรอ
แม่ก็ <laughs> จริงๆแม่ผมเป็นแนวนี้ครับผม
เออเอา
อ่ะ
เป็นว่าเป็นเด็กกตัญญูยังไงก็เจริญนะ
ถูกต้องครับขัดห้องน้ำวัดด้วยจะยิ่งดี
เออดีมากดีมาก
แกฉันเห็นแกไปขัดรอบเดี๋ยวนี้แกพูดทั้งวันนะเรื่องขัดห้องน้ำวัดเนี่ย
ก็มันได้บุญ
ไม่คิดจะทำบุญอย่างอื่นนอกจากขัดห้องน้ำแล้วเหรอ
ถ่ายภาพมาดูบ้างสิ
อ่ะได้เดี๋ยวบอกกันแล้วกัน
ขาดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตื่นมาคุย